สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างเก่งบรบือเหมือนเดิมนะครับ รถตักรถดันดินคันนี้นะครับ ตีนตะขาบคันนี้นะครับ ลูกค้านะครับต้องการนำไปใช้นะครับ เป็น รถตักนะครับ ตักขี้วัวนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นรถนี่แหละครับ สภาพก็คือใช้ดันขี้วัวอย่างเดียวนะครับ ดันขี้วัวอย่างเดียว ในฟาร์มนะครับ ทีนี้ลูกค้าต้องการ ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนใช้เป็น ตักขี้วัวนะครับ ขึ้นรถกระบะนะครับ จุดประสงค์ต้องการ ตักขี้วัวขึ้นรถนะครับ ก็ นี่นะครับ ทำนะครับ ยังไม่ประกอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะออกมาเป็น ลักษณะยังไงนะครับ ก็ขนาดของ ตัวบุ้งกีนะครับ ยาวนะครับ 93 เซนนะครับ ความยาว นะครับ สูงก็อยู่ที่ 45 นะครับ 45 เซน ไฮดรอลิก 2 ตัวนะครับ ตัวดำกระบะ กับตัวยกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหน นะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP 2 ครับ EP 2รถดันดินคันนี้มาจาก ชัยนิคมฟาร์มนะครับ ชัยนิคมฟาร์มนะครับ บ้านโคกกลางนะครับอำเภอบรบือนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ฟาร์มวัวนะครับ ฟาร์มันร้อยเลือดร้อยนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ติดต่อผ่านช่างเก่งบรบือก็ได้นะครับ ไปเจอกัน EP 2 ครับ